สวัสดีครับ ผมคุณครูวิทูรหอยสังข์นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึง หลักการทำงานของเกจวัดแรงดันน้ำมันหล่อลื่นแบบหลอดไฟนะครับ ทุกครั้งที่เราเปิดสวิตช์กุญแจ on ไฟโชว์ที่หน้าปัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถ รุ่นใหม่รุ่นเก่าเป็นเครื่องยนต์เบนซินเครื่องยนต์ดีเซล อย่างน้อยจะต้องมีสัญลักษณ์2ตัวนี้ขึ้นมานะครับ สัญลักษณ์ไฟโชว์รูปแบตเตอรี่ สัญลักษณ์ไฟโชว์รูป กาน้ำมันหล่อลื่น สองตัวนี้ยังไงต้องมีแน่นอน เปิดสวิตช์กุญแจ on ต้องติด เครื่องปุ๊บ2ตัวนี้ต้องดับ ตัวที่1แบตเตอรี่ดับก็หมายความว่าตอนนี้ระบบไฟชาร์จทำงานแล้ว ตัวที่2ไฟโชว์รูปกาน้ำมันหล่อลื่นดับแสดงว่ารู้ว่าระบบหล่อลื่น ทำงานปกติไม่มีปัญหาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดู วงจรการทำงานของเกจวัดน้ำมันหล่อลื่นนะครับทำไมไฟโชว์มันถึง ติดได้ตอนที่เปิดสวิตช์กุญแจ on ทำไมไฟโชว์มันถึงดับ ตอนที่เครื่องยนต์ทำงาน ตอนนี้เราพูดถึงไฟโชว์หน้าปัดรูปกาน้ำมันเครื่องครับเดี๋ยวมาดูวงจรกัน ว่าประกอบด้วยอะไรบ้างแล้ว ทำงานยังไงนะครับ เนี่ยมาดูวงจรเกจวัดแรงดันน้ำมันหล่อลื่นแบบ หลอดไฟ ส่วนประกอบก็มีแบตเตอรี่แต่แบตเตอรี่ไม่ได้เขียนไว้นะครับ สวิตช์กุญแจหรือสวิตช์จุดระเบิด หลอดไฟเตือนก็คือหลอดไฟโชว์รูปกาน้ำมันหล่อลื่นที่หน้าปัด สวิตช์แรงดันน้ำมันหล่อลื่น สวิตช์แรงดันน้ำมันหล่อลื่น อาจจะเป็น ขั้วกลม ขั้วแบน หรืออาจจะเป็น2ขั้วก็แล้วแต่การออกแบบนะครับ แต่ยังไงก็ต้องมีช่องทางสำหรับน้ำมันเครื่องเข้า นี้ในวงจรก็จะเป็นขั้วเดียว ขั้วเดียว ภายในของสวิตช์ แรงดันน้ำมันหล่อลื่นก็จะประกอบไปด้วย ช่องทางน้ำมันหล่อลื่นเข้านะครับแล้วก็แผ่นไดอะแฟรม แล้วก็หน้า contact หรือหน้าทองขาว ในกรณีที่เราเปิดสวิตช์กุญแจ on ไฟก็วิ่งจากขั้วบวก ผ่านสวิตช์กุญแจผ่านหลอดไฟ โดยทั่วไปปกติถ้าน้ำมันเครื่องยังไม่มีแรงดันหรือน้ำมันหล่อลื่นยังไม่มีแรงดันก็คือยังไม่ติดเครื่องนะครับ หน้า contact หรือหน้าน้ำขาวจะอยู่ตำแหน่งปกติปิด งั้นไฟก็เลยวิ่งจากสวิตช์กุญแจตอนที่เราเปิดสวิตช์กุญแจผ่านหลอดไฟ ผ่าน หน้า contact ตัวที่เคลื่อนที่ได้มาหน้า contact ตัวที่อยู่กับที่ แล้วก็ลงกาว ครบวงจร แสดงว่าสวิตช์แรงดัน จะต้องต่อกับตัวเรือนเครื่องยนต์หรือเราเรียกว่าลงกาวที่ตัวเรือน หลอดไฟโชว์ก็ติดเพราะว่าไฟไหลครบวงจร ตอนนี้บอกให้เรารู้ว่าตอนนี้ไฟโชว์ติดแล้วแต่ยังไม่ดับเพราะว่ายังไม่มีแรงดันน้ำมันหล่อลื่น สตาร์ทเครื่องยนต์ทำงาน ปั๊มน้ำมันเครื่องทำงาน พอปั๊มน้ำมันเครื่องทำงานก็ดูดน้ำมันหล่อลื่นหรือน้ำมันเครื่อง เข้ามาที่ส่วนหนึ่งก็แยกไปหล่อลื่นชิ้นส่วนต่างๆส่วนหนึ่งก็เข้ามาที่ สวิตช์แรงดันน้ำมันหล่อลื่น เข้ามาดันแผ่นไดอะแฟรม ซึ่งไอ้แผ่นไดอะแฟรมนี้มันก็ติดอยู่กับ หน้า contact ตัวที่เคลื่อนที่ได้ นั้นแผ่นไดอะแฟรมก็ยกตัว ทำให้หน้า contact ตัวที่เคลื่อนที่ได้ยกตัว กระแสไฟที่วิ่งจากหลอดไฟ จะมาหาที่ลงกาว หรือมาหาขั้วลบก็ลงกาวไม่ได้ หลอดไฟโชว์ก็ ดับ แสดงบอกถึงสถานะตอนนี้เครื่องยนต์ทำงานปกติ ระบบหล่อลื่น ปกติ สวิตช์ แรงดันน้ำมันหล่อลื่นตำแหน่งที่อยู่ก็อยู่ตรงไหนก็ได้ที่น้ำมันหล่อลื่น มันสามารถวิ่งเข้าตัวมันได้นะครับ โดยทั่วไปก็อยู่อาจจะอยู่ด้านข้างเสื้อสูบ หรือ ใกล้ๆกรองน้ำมันเครื่องนี่คือตำแหน่งนี้อันนี้คือเป็นแบบปลั๊กแบนขั้วเดียว นั้นถ้า เปิดสวิตช์กุญแจ ออนแล้ว หลอดไฟโชว์ไม่ติด ก็อาจจะเป็นไม่ได้ หลอดไฟโชว์ขาดไหมชำรุดไหม สายไฟขาดไหม สวิตช์แรงดันน้ำมันหล่อลื่น เสียไหมชำรุดไหมก็ต้องมาตรวจเช็คกัน หรือเปิดสวิตช์กุญแจ on หลอดไฟโชว์ติด แต่สตาร์ทเครื่องแล้วเครื่องยนต์ทำงานแล้วหลอดไฟโชว์ไม่ดับ ก็ต้องมาเช็คอีกว่า สวิตช์แรงดันน้ำมันหล่อลื่น ชำรุดหรือเปล่า ไม่ชำรุดอ้าวน้ำมันเครื่องแห้งหรือเปล่าก็อาจจะเป็นไปได้ นะครับก็ต้องมาไล่ตรวจเช็คดู อันนี้คือ หลักการทำงานของ วงจรของ เกจวัดแรงดันน้ำมันหล่อลื่นแบบ หลอดไฟนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ